โชคชะตาคนเราไม่เหมือนกันนะแต่ผมกำลังมาบอกความร่ำรวยให้คุณผู้ชม ผมถึงบอกรวยได้ด้วยการทานอาหารมื้อเดียวรวยได้ด้วยการฝึกลมหายใจ เป็นหมอรักษาตัวเองรวยได้รวยได้ด้วยการเสก ก็คือเปลี่ยนแผนที่ชีวิตใหม่ รวยได้ด้วยวิชาแลกเปลี่ยนเงินตราฝากเงินต่างประเทศ เรา ที่ผมพูดคือความรู้บางคนเรียนจบมาเก่ง แต่เป็นได้แค่เป็นลูกจ้าง แต่ไอคนที่เรียนไม่เก่งกลายเป็นนายจ้าง ก็มีถม ฉะนั้นความร่ำรวยมันถูกกำหนดว่าใครรวยใครจน หรือใครมีรายได้ปานกลาง ผมกำลังจะเน้นว่าการศึกษาสำคัญ แต่ต้องอยู่ในปัจจุบันที่เขามีความต้องการ เคยมีคนบอกในออสเตรเลียบอกว่า เชฟ cookery จะหมดออกไปในระบบ เพราะไม่มีความจำเป็นแล้วก็จะไม่ให้ขอ พี อาร์ ด้วยซ้ำหรือว่าเรียนจบจะไม่ต่อวีซ่าทำงานให้ด้วยซ้ำไม่จริง แล้วในที่สุดมันก็คือเรื่องไม่จริง เพราะว่าทุกคนต้องกิน อาชีพที่มันขาดไม่ได้ ถ้าคุณผู้ชมรับรู้เรื่องนี้แล้ว ส่งลูกหลานไปเรียนเชฟที่ต่างประเทศ ประเทศไหนก็ได้เนาะโดยเฉพาะคนต่างชาติฝรั่ง ถ้ารู้เราก็รู้สถานการณ์ว่าโลกใบนี้ต้องการอาชีพอะไร วิศวกร เภสัช คนซ่อมถนน ทาสี ปั๊มน้ำทำซ่อมแซมท่อน้ำ ไฟฟ้า mechanic electrician หรืออาจจะก่อสร้าง engineer accounting accountants นะ หรือว่าอาจจะเป็น audit ก็ได้ ผู้ตรวจสอบบัญชี หรืออาจจะเป็น ไอ ที ก็ได้ เกี่ยวอ่า programmer หรือว่าเป็น security ก็ได้ ไอ ที security หรือแม้กระทั่ง healthcare ฉะนั้นพวกนี้มันไม่มีวันหมดไปจากโลก แต่ถ้าเราทำงานการตลาด การจัดการ การขาย เรียนนี้นะ การท่องเที่ยว โอเค บางอย่าง เพราะมันไม่ตายแน่นอน เช่นงานโรงแรม งานท่องเที่ยว งาน hospitalities โอเค บางส่วน บางจุด แต่ถ้าเป็นงานที่ผมพูดทั้งหมด มันไม่มีวัน แล้วถ้าคุณผู้ชมรู้บอกลูกหลานบอกตัวเองไปทำงานแบบนี้ ไม่มีใครตกงาน ยกเว้นเราไม่อยากทำ แต่ที่ผมมาพูดวันนี้ก็คือ เราไม่สามารถยับยั้งและหยุดยั้งความยากจนหรือเศรษฐกิจที่กำลังจะล่มสลายคำว่าล่มสลายในความหมายก็คือ มันมีผลกระทบให้คุณผู้ชมจ่ายของแพงขึ้น แล้วก็จะแพงขึ้นแพงขึ้นแพงขึ้น มันไม่เคยน้อยลง ผมอายุห้าสิบห้า ผมบอกกับตัวเองได้ผมทานอาหารชามแรกในชีวิต ด้วยราคาหกสลึง จนสองบาทห้าสิบ สี่บาทห้าสิบ นี่คือสิ่งที่ผมจ่ายในอดีตนี่คืออาหารไทยนะ ในประเทศไทยตอนที่ผมยังเด็ก หกสลึงนี่ผมกินข้าวได้แล้วสองบาทห้าสิบนี่ผมกินข้าวได้อร่อยอิ่ม สี่บาทห้าสิบ ห้าบาทห้าสิบ หกบาทห้าสิบ จนถึงยี่สิบบาท เริ่มแพงขึ้นแล้วนะยี่สิบห้าบาทผมว่ายี่สิบห้า ยี่สิบนี่ก็แพงแล้วนะ ก็ขึ้นมาที่สามสิบห้า สี่สิบ อ่าในที่สุดก็สี่สิบห้า ห้าสิบมีลดลงไหมครับ ตลอดระยะเวลาที่คนเกิดใหม่วันนี้ คุณกินของ ถูกลงหรือเปล่า ฉะนั้นเศรษฐกิจมันกำลังจะล่มสลายถ้าเราวิ่งตามเศรษฐกิจ แล้วถ้าเราเรียนรู้เรียนหนังสือทำงานแล้วเราตามมันตามจากสังคมหรือองค์กร เป็นตัวกำหนดชีวิตมนุษย์อ่ะ เราจะไม่มีวันร่ำรวย เราจะไม่มีวันพ้น เพราะอะไรแค่เราป่วย เขาก็บอกเราต้องทำสิ่งนั้น ผมไม่ได้ให้คุณผู้ชมต่อต้านนะ ผมแค่ยกตัวอย่างเฉยๆเช่นทุกคนต้องฉีดวัคซีน อุ้ยกลัวกันใหญ่เลย ไม่มีใครตายสักคนจริงๆผมทำนายไว้ตั้งนานแล้ว จำนวนการเสียชีวิตกับจำนวนคนติด หรือความเลวร้ายของมันกับสุขภาพณวันนี้ทุกคนออกมาพูดมันไม่ได้แย่อย่างที่คิดไม่พอมันมีผลข้างเคียงมี side effects เรารู้เลยไหมเรื่องอะไรแต่ เราถูกกำหนดไง คนที่กำหนดและผลิตยากลับกลายเป็นคนที่ ได้เงินแล้วได้ Nobel Prize สุดยอดแต่คนที่ต้องเสียเงินและต้องไปต่อคิวกันผมนี่ผมบอกให้เลยนะว่าผมสงสาร บางครั้งผมเป็นคนจะไม่ชอบใช้คำพูดที่แบบน่าเกลียด เอาแค่ว่าสงสารสงสารคนที่ไปต่อคิว เพื่อที่จะรอฉีดยา บางคนต้องจ่ายเงินเพื่อไปฉีดยาอยากจะได้ยาดีเพราะคิดว่าดีแต่ปรากฏข่าวและองค์กรและหน่วยงานออกมาเฉลยและผลข้างเคียงของมันซึ่งรุนแรง เป็นไง ถ้าคุณผู้ชมอยากจะรวยผมบอกทางรวยหนึ่ง กินอาหารมื้อเดียว ลองดูนะถ้าทำไม่ได้ลดมื้ออาหาร เลิกเหล้าเลิกบุหรี่เลิกการพนันเลิกติดยาเสพติดทำได้ไหมอันนี้มันเป็น เรื่องของใครของมัน แต่ถ้าลดมื้ออาหารได้ มันดีกับเราแน่นอน ของที่เรากินเหลือเหลือเหลือทุกวันมันจะเหลืออยู่ในระบบอยู่ในร่างกายอยู่ใน หลอดเลือดอยู่ในตับอยู่ในไตของเรา แล้วมันจะไปพอกตรงนั้น ฉะนั้นอยู่ที่วิธีคิด แล้วถ้าเรามีลมหายใจโพเพทัส ซึ่งผมบอกว่ามันไม่ใช้เงินสักบาท มันเป็นหมอรักษาตัวเองได้ ผมอายุห้าสิบห้า ผมไม่มีโรคประจำตัว แล้วผมเป็นอะไรผมรักษาตัวเองได้ จะท้องเสีย จะปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ จะเป็นหวัดไม่มีทางได้เงินจากผม แค่ท้องเสียก็เสียเงินกันแล้วอ่ะ แค่ปวดหัวเป็นไข้ก็ไปโรงพยาบาลฉีดยากันแล้วอ่ะ ให้หมอฉีดก่อนเลย นี่ไง ทฤษฎีนี้ไม่เสียเงินสักบาท แล้วคนที่อายุเท่าผม ห้าสิบห้า ปี คุณกินยาแล้วหรือยังวันนี้ตอนเช้า ก่อนนอนคุณกินยาแล้วหรือยัง คุณอายุห้าสิบห้า ผมเอาคนที่อายุเท่าผม ผมตรวจร่างกายมาผมแข็งแรง เอ สาม อ่ะ เอ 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 อ่ะ เขาเขียนไว้เลย เขาจะเขียนไว้ ระดับไหน ผมไม่ได้มาพูดเพื่อมายกตนข่มท่าน ผมกำลังจะบอกว่าข่าวดี เมื่อดูรายการผม ลองทำอย่างที่ผมบอก มันไม่ใช้เงิน ลดอาหาร เหลือมื้อเดียวคุณจะรวยเนี่ย เงินในกระเป๋าจะเหลือ ใช้ลมหายใจแล้วคุณจะหายป่วย เพราะว่าผมประสบการณ์ตรง และผมเป็นเจ้าของทฤษฎี แล้วมันไม่ได้เสียเงิน อยากรู้วิธีลองไปฝึก ห้านาทีแบบลืมตา หกสิบหก รอบ ผมเป็นคนไม่สูบบุหรี่ ไม่กินเหล้า ไม่เที่ยว ไม่เล่นการพนัน ไม่เสพยา เงินก็ไม่ได้จ่ายไปไหนเลย ถ้าพูดอะไรที่มันเป็นเรื่องส่วนตัวมาก คนอื่นจะทำยาก แต่ถ้าผมพูดลมหายใจ ทานอาหารมื้อเดียว มันยังเป็นไปได้กับทุกๆคน แต่ถ้ามาบอกว่าไม่สูบบุหรี่ คนสูบบุหรี่มันต่อต้านผมแน่นอน ผมเล่าให้ฟังเฉยๆ ฉะนั้นวันนี้เรากำลังเดินไป เราถามตัวเราครอบครัวเราผ่านมา ยี่สิบห้า ปี เรารวยขึ้นหรือเรามีหนี้มากขึ้น เราชื่นชอบพรรคการเมือง เราชื่นชอบประเทศนู้นประเทศนี้ เราชื่นชอบบริษัทนั้น คนคนนั้น มหาเศรษฐีคนนี้ นักร้องคนนั้น นักฟุตบอล เอ่อ ที่ร่ำรวยมีชื่อเสียง เราชื่นชอบได้แต่เราเป็นเหมือนเขาไม่ได้ เราจะพยายามเป็นเหมือนเขาได้ไหม ไม่ มันมีแค่หนึ่งเดียว เราพยายามได้ถึงแค่ที่สุด แต่มันถูกเลือกไปแล้ว ไม่ใช่หมายถึงให้คุณผู้ชมบอกเลิก ยากจนไป ทุกคนต้องเลิก ผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น แต่ผมกำลังแค่เปรียบเทียบว่าความชื่นชมเป็นสิ่งสวยงามแหละ แต่เรากำลังเห็นว่า ยี่สิบห้า ปีที่เราหลงไปอยู่กับมายา ชอบดารา ชอบนักร้องไม่ผิดนะ แต่ถ้าเราทำได้แบบเขาแล้วสำเร็จสุดยอด แต่ทุกคนถูกเลือกให้รวย ถูกเลือกให้สำเร็จ ถูกเลือกให้มีชื่อเสียง แต่ถ้าคุณผู้ชมมีลมหายใจโพเพทัส เราไม่จำเป็นต้องมีชื่อเสียงก็ได้ ขอไม่ป่วย เป็นหมอรักษาตัวเองได้ทุกโรค ฉันไม่จำเป็นต้องรวยเท่ากับ มาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก ไม่จำเป็นต้องรวยเท่ากับอีลอน มัสก์ หรือรวยเท่ากับใครก็ได้ ที่เขารวยเป็นอภิมหาเศรษฐี เราต้องคุยกับคนที่เขา ทำสุจริตเนาะ